ครับวันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 63 นะครับ เราก็จะ ปลูกคอสมอสนะครับหรือต้นดาวกระจาย นะครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 63 ครับ เราจะโรยเลยครับโรย ไม่ต้องเยอะ ไม่อย่าให้หมดนะ ห่างกว่านี้อีกครับ ใกล้ไปเม็ดมันจะเปลืองไม่ใช่ หว่านเหมือนหว่านข้าวหว่านกระจายไปเลย หว่านทั่วๆไป ครับประมาณนั้น มาครับมาเดินมาหน้าเลยเดินมาหน้าเลย มันจะเปลืองเมล็ดเดินมาทั้งนี้
30 เมตร
ในแถวๆนี้ให้ทั่วเลย
เอาอีกเหรอ
ครับ30 เมตรนี่คือทั่วแปลงนะ <laughs> ไม่ใช่อยู่กระจุกเดียว
เอา หมดไปแล้ว
ก็เอามาอีกก็ได้ เดินมาเนี่ยจะกระจายไปอยู่ตรงนั้นมันก็จะเป็นหล่นอยู่ไกลกระจุก อย่างเงี้ยครับ อย่าให้หมดนะครับเดี๋ยวไปปลูกแปลงอีกเหลือยาวเยอะแยะ ครับปลูกคอสมอสนะครับ ครับ ทั่วๆถึงนี้เลย ถึงนี้อ่ะ โอเคครับเก็บครับ ปลูกแล้วนะครับ เพจจำหน่ายเมล็ดดอกคอสมอส พื้นที่ระหว่างขอให้มีแสงส่องถึงนะคะเตรียมดินเก่าให้ละเอียด ผสมขี้ หมูปุ๋ยรองบนพื้น รดในชุ่มหว่านเมล็ด กบเมล็ดบางๆกันนกกันไก่กันลากันหอยทากจากนั้นรดน้ำเช้าเย็นดอกจะออกตามที่วันค่ะ แล้วไปอีก4 สัปดาห์ก็จะเริ่มบาน และจะ สลับกันบานไปอีก6 สัปดาห์ ครับ น้ำต่อเนื่องเช้าเย็น ถ้า มีดอกให้รดน้ำ ถ้าดอกมี รด ถ้าเก็บ เมล็ดไม่ทัน เรื่องจะลด น้ำจะงอก ไม่อีกรอถอนต้นเก่าทิ้งค่ะ โอเคครับก็เรียกคอสมอส